ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีช่วงจะทุ่มหกโมงกว่า ตอนนี้ก็ ทุ่มนะครับทุ่มแล้วทุ่มห้านาทีแล้วครับตอนนี้อยู่โรงเรียนเทพลีลาครับตลาดนัด พามาชมตลาดนัดมาเดินตลาดนัดกันช่วง มาช่วงเย็นแล้วเข้าทุ่มแล้วครับผมโอ้โหวันนี้คนน้อยครับร้านก็น้อยสงสัยกลับตจวกันครับผมเห็นไหมครับทุกคนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีมีความสุขสวัสดีวันสงกรานต์ ครับผมให้มีความสุขกันนะครับ ตลาดตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลา ร้านน้อยครับร้านน้อย ก็เมื่อวานเขาก็เริ่มขายให้ลงขายอยู่แต่ถ้าทางร้านน้อย ครับก็จะเหลือไม่กี่ร้านเรามาลงส่วนที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ถ้า พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ไกลหน่อย เขาก็อาจจะมาไม่มาไม่เดินทางมา ครับผมแต่ก็มีกับคงกับข้าวขาย ครับผม ให้เพื่อนได้ชมกันครับก็พอดีว่าจะมาหาอะไรกินซะหน่อย ครับพอไม่ได้เดินทาง ไปที่ไหน ครับ ก็ยังอยู่ในกรุงเทพรามคำแหงเหมือนเดิม ครับ ก็ฝากเพื่อนๆมาชมหน่อย ครับผมก็จะได้ถ่ายอัดคลิปวิดีโอไปด้วยเลยครับให้เพื่อนๆได้ชมกันไป ครับผม กับของกับข้าวก็ยังมีอยู่ ยังมีขายอยู่ยังมีเยอะอยู่ ครับ ครับผมดูชมกันไป ครับ เอานี่ถุงหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวนี้ซื้อไปให้พวกเด็ก เด็กแสบกัน ครับ กับของกับข้าวเยอะแยะเลยครับก็มีส่วนน้อยที่ยังวางขายอยู่ ครับ วันนี้พ่อค้าแม่ค้ามาน้อยอาทิตย์เนี้ย ครับกลับไปเที่ยวต่อจวกัน ครับ ครับผม โอเคครับนี่ซื้อผลไม้ ซื้อผลไม้ไปพวกเด็กมัน ครับ ให้เพื่อนได้ชมกัน ก็จะบันทึกเท่าที่บันทึกได้ครับผม ผมชมกันนะครับ เห็นไหมครับโล่งเลยโล่งเลย ครับก็ยังดีครับมีวางขาย คนที่ไม่ได้กลับภูมิลำเนาหรือไปเที่ยวอะไรที่ไหน ก็ยังจะได้มาซื้อของซื้อของ ครับผม เห็นไหมครับทุกคน คร ก็ยังมีอยู่มีอยู่ ก็ได้ขายอยู่ขายอยู่ ครับผม อ่า ของอ่าผักวงผักหวาน ใช่ผักหวานแล้วเนี่ย ครับผักหวานก็มีไข่มดแดงหน่อไม้ ครับ ครับผม ไปชมดูดูกันไปมีโคราชครับข้าวขาหมู ครับผม เป็นผลไม้ครับ น้อยหน่อยน้อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ข้าวหมกไก่ ครับผม เป็นชมการเป็นชมการครับผม โอเคผมก็จะได้ กลับละซื้อของละ ครับ ก็พาทุกท่านมาชม เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็สวัสดีมีความสุขครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ไทยครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ